จากข่าวร้อนทั้งกรณีชะลอ "ตอบโจทย์" และการแบนละคร "เหนือเมฆสอง" รวมทั้งแบนหนังสองเรื่องคือ Insects in the Backyard และ Shakespeare must die ทำให้เกิดกระแสของสังคมต่อการเซ็นเซอร์และเสรีภาพการแสดงออกได้อย่างกว้างขวาง ผู้คนจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับการใช้วิจารณญาณและการใช้เหตุผลของคณะกรรมการ ทำให้เกิดคำถามขึ้นทั้งสองวงการทั้งผู้สร้างและผู้เสพภาพยนตร์ว่า ภาพยนตร์เนื้อหาลักษณะใดที่จะถูกสั่งห้ามฉายหรือได้รับอนุญาตฉายได้ เมื่อเกิดคำถามนี้อยู่เป็นประจำ ทำให้ผู้สร้างภาพยนตร์รู้สึกถึงความไม่มั่นคงในการทำงานสร้างสรรค์ เราไปฟังความคิดเห็นจากผู้สร้างและผู้เสพภาพยนตร์ไทย ว่าเขาคิดเห็นยังไงกับหนังที่ไม่ควรแบนค่ะ
ผมผมเชื่อว่าคนสร้างหนังเขาก็อยากสร้าง คือคือเขาสร้างหนังมาเขาก็อยากให้คนดูอยู่แล้วฮะ แต่ของเรามันติดปัญหาเรื่องกฎหมายกฎหมู่กฎหลายๆกฎที่มันมันมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่แล้วก็ไอตัวบทกฎหมายเองมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนด้วยมันก็ค่อนข้างกว้างๆคลุมๆแล้วแต่วิจารณญาณของกรรมการฉะนั้นผมคิดว่าไม่ควร คือกรรมการควรจะมีแต่ว่าควรจะเป็นคนในวงการหนังกันเองที่รู้เรื่องหนังจริงๆครับแล้วก็มีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ฮะแล้วก็การแบนก็ไม่ควรมีครับคือเรตติ้งมันต้องมีอยู่แล้วฮะเออแต่แบนนี่ไม่ไม่ควรจริงๆครับเสียโอกาสตรงตรงที่ว่ามันมันเสียพื้นที่ด้วยอ่า มันเสียพื้นที่ด้วยแล้วก็มันเสีย บางทีเรามีประเด็นที่ชัดแต่เราคิดว่าเราจะ โดนเกลียดไหม พ่อแม่ถ้าได้ดูล่ะหรือเพื่อนหรือสังคมจะโดนกฎหมายจะโดนฟ้องไหมจะโดนคือเรื่องมันจะเยอะคือของเราอ่ะประเทศเรามันมันติดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะหยุมหยิมไปหน่อย เพราะว่าความไม่ชัดเจนนี่แหละครับ
เหรอ เออหนังโดนแบนไม่ทำไมต้องโดนแบนก็ไม่เข้าใจคือแบบบางเรื่องมันก็ไม่ได้ควรสมควรโดนแบนปะเราเป็นประเทศเปิดปะเออถึงเราจะเป็นเมืองพุทธเราก็ไม่จำเป็นต้องโดนแบนแบบ แล้วหนังฝรั่งอะที่เข้ามา บางเรื่องก็ยิ่งกว่าหนังเราปะแล้วทำไมเราต้องโดนแบนอะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแม่งบางเรื่องก็ดีนะเว้ยแต่โดนแบนก็ เฮ้ยหนังดีๆเราก็ต้องเสพควรเสพสิ่งดีๆปะสิ่งไม่ดีก็แบบ หนังฝรั่งเยอะแยะ เราก็หาได้จากหนังฝรั่งปะเออถ้าเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วเราจะแบนเขาออกไปทำไมปะเออก็ไม่เข้าใจเนี่ยก็ก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมถึงโดนแบน
ครับ อ่าผมอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนทำหนังเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าหนังเดี๋ยวนี้เป็นหนังที่ อ่าดีนะหลังหลายเรื่องที่แบบทำออกมาแล้วดีแต่ว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากจากทั้งทางภาครัฐแล้วก็ทางใครเพราะว่า เดี๋ยวนี้เราบางทีเราต้องทำหนังที่มันแบบเข้าใกล้ความเป็นจริงของคนมากกว่าที่จะ ทำหนังเพื่อตอบรับตลาด บางที ผมว่าหนังที่แบบสื่ออะไรออกมาหลายๆอย่างแล้วทำให้คนดูรู้สึกดีดีกว่าหนังที่แบบทำความตามความต้องการของตลาด ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำหนังนะครับสู้ต่อไปนะครับหนังดีๆผมเชื่อว่าต้องมีคนดูแน่ๆครับ
ครับผมคิดว่านะฮะ หนังสั้นในไทยเนี่ยมัน ถูกหลายคนหลายอย่างปิดบังฮะเช่นการเมืองคือถ้าเรื่องการเมืองเนี่ยมาทำพวกเนี้ยมันก็อาจจะถูกทางผู้ใหญ่เนี่ยทางค่ายเนี่ยเขาจะปิดบังได้ฮะ เอาง่ายๆฮะอย่างเป็นทางช่องช่องใหญ่ๆผมไม่อยากไม่อยากเอ่ยชื่อนะฮะอย่างเช่นช่องใหญ่ๆปกติเนี่ย ช่องฟรีทีวีอย่างเงี้ย หนังพวก ด้านการเมืองด้านเซ็กด้านพวกเนี้ยจะไม่ค่อยนำถูกเปิดเผยเพราะว่าอะไรครับ การโฆษณาไม่เข้าถึงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่หนังดีๆก็ต้องมาถูกปิดเพราะอะไร ทำไมอย่างนี้ถึงต้องเป็นอย่างนี้เราเราก็ไม่ทราบถึงเหตุผลว่าทำไม หนังพวกเนี้ยถึงถึงจะถูกได้ ถึงจะไม่ได้เข้าฉายในในประเทศไทยฮะอย่างที่เมืองนอกหรือจากต่างประเทศเนี่ย เขาได้มีการประกวดหรือมีการ จัด เป็นเทศกาลหนึ่งสำหรับหนังที่ สะท้อนด้านพวกนี้มากขึ้นฮะผมเลยอยากจะให้คนไทยเนี่ยลองลุกขึ้นกันมาทำด้านพวกนี้ด้านดีๆฮะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ด้านที่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่มันกลับเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำที่จะสะท้อนสังคมในประเทศไทยขอบคุณครับ
ทุกอย่างมันคือความไม่ชัดเจนของทั้งกองเซ็นเซอร์ ผลมันออกมาบางเรื่องน่าจะได้ฉายกลับไม่ได้ฉาย มันไม่มีความชัดเจนเพียงพอในสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมา นี่จึงเป็นคำถามทั้งวงการทั้งผู้สร้างและผู้เสพที่ยังต้องการรอคำตอบต่อไป
Smasher. I had the time of my.